กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max Tire ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็นมิตซู TRITON เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้น เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นยางที่จะใส่กับมิตซู TRITON นะคะ เป็นยาง HANKOOK รุ่น AT2 นะคะ หรือว่าไลนาโปนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 265 70 R16 นะคะลวดลายยางก็จะเป็นดอก AT จะช่วยในเรื่องรีดน้ำแล้วก็ยึดเกาะถนนนะคะ สำหรับลายยาง AT นะคะ ก็สามารถวิ่งได้บนถนนขรุขระแล้วก็บนถนนทั่วไปได้อย่างดีเลยนะคะสำหรับลาย AT นะคะที่สำคัญสำหรับมิตซู TRITON ที่เข้ามาเปลี่ยนยาง4เส้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านก็ได้แนะนำเป็นยาง HANKOOK รุ่นไดนาโป AT2 นะคะไซส์ 265 70 R16 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแก้มยางกันเลยค่ะ แก้มยางเป็นแบบนี้นะคะสำหรับยาง HANKOOK ค่ะ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทางร้านยังมีรับประกันให้นะคะ ลูกค้าสามารถมาใช้บริการหลังการขายได้ฟรีไม่ว่าจะเป็นสลับยางของล้อเช็คลมไนโตรเจนสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้ามิตซู TRITON มากๆที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max Tire สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ